สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello my friend วันนี้ พาเพื่อนๆมาร่วมพิธี พุทธาภิเษกสมโภชพระเจ้าใหญ่อินทร์สาน ณ วัดวารินทราราม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยพระอาจารย์ประสงค์เขมโก วัดป่าไตรรัตนมณี นำโดยคณะ พ่อพราหมณ์ศรีพรนวัต ไปร่วมพิธีพร้อมกันเลยค่ะ
ต้นกำเนิดแหล่งน้ำมาจากป่าดงนา ต้นกระแสธรรมจริยาแม่นพระสงฆ์ผู้ทรงไว้ เฮาได้ศึกษาหูในข้องธรรมพระเจ้ากล่าว โลกสิสุขสงบได้เพราะธรรมพระเจ้าส่องแสง ขอเจริญพรเจริญธรรม ขอความ ชุ่มชื่นเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม คุณตาคุณยายโยมพ่อโยมแม่เอ่ยอ้ายน้องนุ่งลูกหลานทุกผู้ทุกคนทุกเพศทุกวัย ที่ได้มาร่วมตัวกัน สร้างคุณงามความดี สร้างสิ่งที่จะเป็น ฉายาว่าอนุคามินี เป็นทรัพย์ตามดวงจิตดวงวิญญาณของเรา ไปในทุกภพทุกชาติ
เปิดโลกโลกาวิทูวิโสทานิสหัสเนโตเอมินโททิพะจักขุงวิโสทานิ นักเปิดฝา โมเปิดดินพุทธเปิดสายสิญจน์สมุทรคงคา ตาเปิดป่าหิมพานต์ยะเปิดครอบจักรวาลทั้งสามโลกโลกาพุทโธเปิดธัมโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภควาพระพุทธเจ้าสั่งมาให้เปิดหูเปิดตาเปิดอายตนะทั้งหกเปิดรูปขันธ์ทั้งห้าเปิดธาตุขันธ์ทั้งสี่เปิดอินทรีย์ธรรมอากาศทั้ง32เปิดรูปเปิดนามเปิดทานศีลภาวนา เปิดครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณเปิดบุญกุศลอันมากนักเปิดทรัพย์สมบัติอันมากมายมหาศาลเปิดสารพัดการแก้วแหวนเงินทองเปิดข้าวของเครื่องใช้เปิดได้เปิดดีเปิดมีเปิดได้ เปิดได้ตำแหน่งยศศักดิ์บรรดามีเปิดสติและปัญญาเปิดบุญญาบารมี แม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้วเจ้า เมื่อแม่อยู่แล้ว ลูกก็อัญเชิญแม่พระธรณี มารับโภชนาอาหารพร้อมทั้งบริวารพร้อมทั้งเกิดธรณี ให้พวงเทพไทยเทวา เหล่านาคาธิบดีเสด็จมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ก็ ศิวนารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกใจ อันเท่าไทยพร้อมตั้งนะโมพร้อมกันเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานะปารมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะ
ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ศีลาปารมีสัมปันโนศีลาอุปปารมีสัมปันโนศีลาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวา ธัมมาปารมีสัมปันโนเนคขมมาอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาป
โสภะคะวาอะระหัง
สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวะขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโววิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยัตติทังจัตตาริปุริส ยุคานิอาตาปุริสะปุคลาเอสปะกมโตสาปะกทังโคอาหุนายปาหุนายทักขินายอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปูญาติตังโลกัสสะติ